Computer Vision Syndrome คืออะไร ตามมาฟังในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านขนมหวานบ้านสวนภูที่สกลนครนะคะ ต้องบอกว่าที่ร้านน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งแบบสวนสไตล์อังกฤษค่ะ เดี๋ยวเราตามมาชมที่ร้านกันค่ะ เอ้า สวัสดีค่ะ ถ่ายตอนไหนคะเนี่ยไม่รู้เลย ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงนะคะ หรือว่าอยู่ในวัยเรียนวัยทำงานนะคะ หรือแม้แต่คนสูงอายุหรือทุกเพศทุกวัยนะคะ ต่างคนก็ต่างต้องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนะคะ พวกเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MP3 พวกวิดีโอเกมนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าใช้เป็นพวกที่เป็นเหมือนพวก iPad นะคะ หรือแม้กระทั่งนาฬิกาแบบนี้เป็นต้นนะคะ ใครๆนะคะก็ต้องใช้แบบอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านะคะ การที่เราใช้อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ มันก็มีข้อดีก็คือทำให้เรานะคะสามารถที่จะค้นคว้าหาข้อมูลหรือทำงาน หรือแม้กระทั่งว่าทำการบ้าน หรือแม้กระทั่งใช้เพื่อทำสันทนาการต่างๆ เช่น การดูวิดีโอเกมรับส่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะคะทำให้เราใช้ชีวิตได้ไวมากขึ้น แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ใครจะรู้ไหมคะว่าการที่เราใช้อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ เป็นเวลาที่นานมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้เราเกิดปัญหาที่เรียกว่ากลุ่มอาการของ Computer Vision Syndrome ค่ะ พิกเซลนะคะก็คือจะเป็นหน่วยที่เรียกว่าเล็กที่สุดนะคะในหน้าจอของคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งพิกเซลนะคะก็คือจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ จะเรียงต่อๆกันนะคะ บนหน้าจอของคอมพิวเตอร์แบบเป็นผืนใหญ่ ๆ เลยค่ะ แล้วก็ปัญหาก็คือว่าในระหว่างตรงพิกเซลตรงกลางนี้นะคะ ตรงกลางนี้จะเป็นจุดที่เข้มที่สุดของสีนะคะ หรือ contrast จะเข้มสุด แล้วก็ที่ถัดออกไปนะคะ มันจะค่อยๆ fade ลงหรือจางลงนะคะ จนกระทั่งความเข้มของสีนั้นลดลงจนสุดขอบ ต้องบอกว่าอันนี้ค่ะมันเป็นปัญหาที่ดวงตาของเรานะคะ หรือดวงตาของมนุษย์ทุกคนนะคะ จะต้องเพ่งไปที่หน้าจอ ซึ่งระยะยาวนะคะ จะทำให้ดวงตาของมนุษย์นั้นนะคะ ยากที่จะโฟกัส แล้วก็ทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าของดวงตาได้ค่ะ Computer Vision Syndrome นะคะ เป็นกลุ่มอาการนะคะที่เกิดจากการที่เรานะคะมองหรือจ้องที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์นะคะเป็นเวลานานนะคะ ซึ่งกลุ่มอาการที่เราพบได้บ่อยๆนะคะ ก็คือพวกอาการนะคะ รู้สึกว่าปวดตา รู้สึกว่าเมื่อยตรงบริเวณกระบอกตานะคะ รู้สึกตาแดง รู้สึกตาแห้ง ระคายเคืองตานะคะ หรือแม้กระทั่งว่าจ้องหน้าจอไปนานๆแล้วรู้สึกว่ามันเบลอๆนะคะ มองเห็นไม่ชัด หรือบางคนจ้องไปนานๆเอ้ยเห็นภาพซ้อนขึ้นมาแบบนี้ก็มีนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเรารู้สึกแบบเอ๊ะแสงของคอมอ่ะมันรู้สึกเหมือนกับจ้ามากไปไหมนะช่วงนี้คือนั่งๆทำไปอยู่ๆก็รู้สึกว่ามันจ้ามากขึ้น หรือบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเห็นแสงที่มันเหมือนกระเจิงแตกออกมาจากตรงบริเวณจอคอมแบบนี้นะคะ ซึ่งเหล่านี้เป็นอาการที่พบได้บ่อย รวมถึงแม้กระทั่งว่าเรามีอาการที่ปวดบริเวณคอ บ่า หรือไหล่แบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากในโรคนี้ค่ะ จากการสำรวจนะคะในประเทศไทยเรานะคะ พบว่าคนทุกคนนะคะทุกช่วงอายุทุกเพศทุกวัยนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ จะใช้เวลานะคะอยู่กับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ที่เป็นพวกจอคอมพิวเตอร์อยู่ถึง 11 ชั่วโมงต่อวันเลยนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานหรือว่าที่เรียนนะคะ ต่างคนต่างก็ต้องใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ แล้วนะคะไม่ได้ไปดูนะคะว่าการใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ อยู่ในสิ่งที่เหมาะสมหรือไม่นะคะ หมายความว่าอะไรนะคะ ก็คือหมายความว่าเราอาจจะไม่ได้ดูว่าที่เราใช้เนี่ยมันห่างจากจอคอมพิวเตอร์ระยะค่ะเพียงพอหรือเปล่า หรือบางทีท่าทางนะคะ เอ๊ะเหมาะไหมนะนั่งแบบนี้โอเคหรือเปล่านะ หรือว่าเราอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับของสายตาเราเองเลยนะ ว่าเอ๊ะเราสายตามันผิดปกติป่ะ สั้น ยาว เอียงแบบนี้เราก็ไม่เคยรู้เลยนะคะ ประกอบกับมาใช้พวกคอมพิวเตอร์แบบนี้นานๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ค่ะ ก็สำหรับใครๆนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานนะคะ อยากจะแนะนำนะคะว่าลองมาปรึกษาจักษุแพทย์ดูดีไหมคะ เพราะว่าเรานะคะจะได้รู้ว่า เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลาแบบนานๆแบบนี้จะมีผลหรือมีอันตรายกับเราหรือไม่อย่างไรนะคะ มาถึงปุ๊บจักษุแพทย์เขาก็จะซักประวัตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติในการทำงานของเรานะคะ ประวัติโรคประจำตัว ยาที่ใช้เป็นประจำนะคะ ว่าอาจจะมีผลอะไรไหมกับการที่เราต้องใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือแม้กระทั่งว่านะคะจักษุแพทย์ก็จะถามสภาพแวดล้อมในการทำงานของเรานะคะ ว่าเหมาะสมไหมนะคะ ที่จะใช้พวกคอมพิวเตอร์แบบนี้นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะจักษุแพทย์ทุกท่านนะคะ จะต้องพาเรานะคะ ไปตรวจค่าสายตานิดนึงค่ะว่าสายตาของเรานั้นมีปัญหาอะไรหรือไม่ เช่นสั้นยาวเอียงอย่างที่ได้พูดไปแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อเราทราบแล้วนะคะ ว่าเรามีปัญหาดังกล่าวเหล่านี้นะคะ เราก็จะได้วัดแว่นนะคะ ให้ถูกต้องได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าอย่างในบางคนนะคะ จะมีระยะโฟกัสของตานะคะ อย่างเช่นในคนที่เลย 40 ไปแล้วนะคะ จะไปอยู่ตรงนู้นนะคะ ดังนั้นนะคะ จักษุแพทย์ก็จะหาค่าระยะโฟกัสนะคะ จากการที่เราเอาแว่นสายตานะคะ มาใส่ให้พอเหมาะพอดีนะคะ กับการที่เราจะใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ในการทำงานหรือการเรียนค่ะ แล้วเราจะมีวิธีนะคะในการหลีกเลี่ยงหรือป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดโรค computer vision syndrome นี้ได้อย่างไร ตามมาฟังกันค่ะ ข้อที่1นะคะกฎ 20 20 20 มันคืออะไรนะคะ มันคือกฎของการที่เราอย่างเช่นที่เราทำงานคอมพิวเตอร์อยู่อย่างนี้นะคะ ทุกๆ 20 นาทีนะคะ เราดูไปเลยนะคะว่าเวลานี้นะเราทำงานนะบางทีจะตั้งนาฬิกาไว้ 20 นาทีปุ๊บเราควรจะเบรกนะคะ อย่างน้อยประมาณ 20 วินาทีค่ะ เพื่อที่จะมองออกไปข้างนอกนะคะ มองออกไปที่วัตถุอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นสมมุติเราทำงานอยู่ตรงต้นไม้นะคะ มองไปนู่นเลยนะคะ ไกลๆประมาณสัก 20 ฟุตนะคะ หรือประมาณ 6 เมตรนะคะ เพื่อที่จะพักสายตาอยู่ก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาเราทำงานอ่ะเราชอบลืมกระพริบตา ตามันก็จะแห้ง แล้วก็รู้สึกเคืองตาได้ อย่าลืมที่จะกระพริบตาเป็นระยะระยะนะคะ ข้อที่2นะคะ อย่าลืมนะคะที่จะปรับนะคะให้คอมพิวเตอร์นะคะอยู่ในระดับที่ห่างจากเราแบบพอเหมาะพอดีค่ะ คืออะไรนะคะก็คือการที่เราดูนะคะไปที่ หน้าจอตรงกลางของคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราดูที่ระดับสายตาของเราที่มองตรงไปนะคะ แล้วดูว่าระดับสายตาของเรานะคะ ห่างจากตรงกลางของคอมพิวเตอร์นะคะ ลงมาประมาณ 15-20 องศาหรือไม่นะคะ หรือว่าถ้าตีแล้วก็คืออยู่ที่ประมาณ 4-5 นิ้วแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ระยะห่างนะคะจากสายตาของเรานะคะ ไปถึงหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็ต้องดูว่าอยู่ในระยะที่พอเหมาะหรือไม่นะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 20-28 นิ้วนะคะ อาจจะนึกถึงตัวไม้บรรทัดยาวนะคะ ที่มาต่อกันนะคะ ประมาณ 2 ไม้บรรทัดยาวแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งจะมีการบวกลบเล็กน้อยนะคะ ระยะนิดหน่อยตามแต่สบายของผู้หญิงและผู้ชายก็ไม่เหมือนกันเป็นต้นค่ะข้อที่3นะคะควรจะปรับแสงสว่างให้พอเหมาะพอดีนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราเห็นว่าด้านข้างนะคะ มีประตูหรือหน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ปิดม่านหน้าต่างของเราไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องดูว่าแสงนะคะที่อยู่ตรงบริเวณที่เราทำงานนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ อาจจะไม่มีแสงให้เรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ควรจะที่จะมีแสงมาจากอาจจะมีจากโป๊ะไฟ หรือแสงสว่างจากเพดานด้านบนนะคะเราก็สามารถที่จะปรับหรี่มันได้นะคะว่าเอ๊ะเราจะเอามากเราจะเอาน้อยนะคะประมาณไหนถึงจะพอเหมาะพอดีมากที่สุดนะคะแบบนี้นะคะจะเหมาะกับสายตาของเรามากๆเลยค่ะ ข้อที่4นะคะบางครั้งนะคะจอคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของเรานะคะอาจจะไม่สามารถปรับความสว่างได้นะคะแนะนำเลยนะคะว่าก็ควรจะติดตั้งฟิลเตอร์นะคะนิดนึงนะคะเพื่อที่จะลดการกระเจิงของแสงจะได้ทำให้ตาของเรานั้นโอเคมากขึ้นค่ะ ข้อที่5นะคะนอกจากแสงสว่างที่เราจะต้องปรับให้พอเหมาะแล้วนะคะอาจจะมีในเรื่องของความคมชัดนะคะแล้วก็ขนาดของตัวหนังสืออาจจะต้องปรับให้พอเหมาะพอดีนะคะกับอายุกับเพศหรือวัยแบบนี้เป็นต้นค่ะ ข้อที่6ถ้าเรานะคะตรากตรำทำงานกับคอมพิวเตอร์นะคะอยู่นานถึง2ชั่วโมงแล้วนะคะก็แนะนำนิดนึงว่าก็ควรที่จะลุกขึ้นนะคะบิดยืดเส้นยืดสายบ้างนะคะอย่างน้อยประมาณ15นาทีนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายของเรานั้นแล้วก็สายตาของเรานั้นนะคะได้พักบ้างค่ะ แล้วก็ข้อที่7นะคะแนะนำว่าอย่าลืมนะคะที่จะไปปรึกษาจักษุแพทย์อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะคะเพื่อที่จะได้ตรวจตาแบบสม่ำเสมอนะคะเราก็จะทำให้เรานะคะได้ประสิทธิภาพการทำงานของตาที่ดีมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าเราได้ไปตรวจแล้วนะว่าเราไม่มีปัญหาของสายตาหรือถ้ามีเราก็จะได้แก้ไขให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเวลาที่เราทำงานนะเราก็จะรู้สึกสบายตาได้ประสิทธิภาพในการทำงานผลลัพธ์ของงานก็จะออกมาดีมากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่มีปัญหาสุขภาพค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ